ปากกาปากกาตัวหนึ่งสวัสดีค่ะ
อืม
พบกับช่องครัวลำเพลินเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะอุ้ยคุณนายแม่กินข้าวค่ะ
มากินข้าวเลย
มื้อนี้กินข้าวนอกบ้าน
กินข้าวเด้อพี่น้อง
นอกหมองนอน ได้หยังกินแน่ค่ะมื้อนี้
ตำบักแตงมา
ปนปากกาตำบักแตงใส่ใส่หยังก่อนแม่
ใส่โคกใส่
ใส่ซอส
ซีอิ๊วขาว
โคก
ซีอิ๊วขาว ลวกผักข้าวเจ้าค่ะมื้อนี้พุ่นน่ะคุณนายแม่เรากินข้าวพี่น้องอุ้ยแซ่บคัก น้ำลายแตกน้ำตำบักแตง
แตงนั่นน่ะ
นะคะ
ตกเด้อบักแตง
อืม แตงอ่อน
ไม่ไม่บักแตง
แตงจากสวนแม่นบ่แม่
เออ แตงจากแม่สาร
ไม่ไม่จากรถสดจากสวน
เออ
เออ เอาเงินไปให้เราก็บ่เอาเพิ่นว่า
ไม่จากรถสดจากสวนกูล่ะ
วันนี้การเดินทาง
กิน
อันนี้
ป้า
ผักอีกแล้ว
อยู่สวน
ได้
สวนแม่ประสาน
สวนแม่สัน
อืมแซ่บแซ่บ
เอาเงินไปให้อยู่
อุ
มันหวานไปดอก้
มื้อเช้า
ยมีหอดมะละขี้นกพูนน่ะก้านผัก
เลย
โอ
มาลาขี้น้กไปเก็บจากต้น
อืม สุดยอด สุดยอด
แซ่บกับคน
ผมไหมแม่
ผมก็กินรสขมเป็นยา
บ่ขมมันแซ่บ
อืม
หน่วยละครับ
หวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะพูดนะกินข้าวเช้าค่ะ อาการเช้านี่ก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง
เอาแม่หนังคือเข้มทาสิหาไว้
แม่น
กินเขาวโตเขามันเจ็บสิเบิดหรอกแต่อยากหัวให้แจ้ง
กับกับบอกบอกแล้วว่าให้เปลี่ยนให้ไปเปลี่ยน
แล้ว
ธรรมดาล่ะเฮาเฮ็ดกับข้าวซุมื้อค่ะพี่น้อง
ไปเจ้าก็ไปเปลี่ยนบ่เป็นหยังดอก
อืม
จ้านั่นล่ะ
ปลากาป่นปลากา
อุ้ยผู้ใดได้มาคือดี
อันก็จะมาขายมื้อนั้นเฮาเลยขอเพิ่นโตมีโตหนึ่งพะนะ
อืม มันไข่มันบ่ไข่เนาะ
มันบ่ใครมีตัวเดียว
ไข่นี่แซ่บ
มีโตเดียวเลยไว้ถ้าป่น
เลยคั่วคั่วใส่ถุงไว้
อืม ไว้ถ้าป่นให้
คนให้
ปลาปลาปนสุดยอดเลย
แซ่บอืมคันมีไข่นี่ดีเลยเนาะพุ่นน่ะ
แม่น
กินมาละพี่น้องพวนน่ะเพิ่นเอาผักผักที่เราชอบผักสวนสดๆจากแม่ยายสารค่ะพี่น้อง
มาละแต่ว่ามักมาละธรรมชาตินี่บ่มักมาละหน่วยใหญ่ๆว่า
แมน
นี่
ซั่น
แมน
แหละเวลาธรรมชาติ
นี่ค่ะ
อันนี้เก็บจากต้น
อาหารเช้านี้กินข้าวได้ดีพี่น้อง มื้อคืนมื้อคืนแต่ว่ายามมื้อคืนเรานอนบ่ค่อยได้เนี่ยพี่น้องเหี่ยวดูนำเนาะ
มันอากาศเย็น
ปวดหลังปวดแขน
อืม แม่น
โอ้ยใส่ถุงขายันตีนดำ
ปวดหลังปวดแขน
อากาศเย็นก็เป็นอย่างนี้แหละ
มันหนาว
อืม
อย่าว่าแต่เราเราก็ยัง
อ๋อเนี่ยใส่
โอ้ย
พูดอะค่ะ
ถุงขา
บ่หนาวบ่หนาวปานใดเด้
บอกให้แม่ใส่ถุงขาแม่ก็ใส่เลย
อืม เย็น
พอยังนอนท่าไหนก็บ่รับ
บ่บ่ บ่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 หนาวปานใด
บ่หนาวปานใดแม่นบ่
บ่หนาวปานใด
อีหลีเด้
เอาเงียบๆมาทางแม่เด้อ
จ้าบ่ถึงบ่ถึงบ่ถึง นี่ละอาหารเช้านี้พี่น้องคุณนายแม่
อยู่อะ
อ๋อมาส่งแล้วอย่าลุงอย่าลุงมาอย่าลุงจับกล้องให้หนูเดี๋ยวหนูไปจ่ายเงิน
ด้านหลังด้านหลังด้านหลังรับ
อ้าวพบกับยายลุงต่อ ช่องช่อง YouTube แก
อ่า
ครัวลำพู
เขามาส่งของ อ่า ทางนี้จะย้อนแสงนิดนึง เดี๋ยวคุณแม่ไม่สวยนะคะ เดี๋ยวมาทางนี้ค่ะ
อืมผักมันแซ่บแซ่บหวาน
นี่เห็นไหมเออนี่ภาพชัดเลย
เออ นั่นล่ะ
ผักมาจากรถสดจากสวน
เออ
เนี่ยอยู่หน้าบ้านเนี่ย
ผักไม่มีสารพิษ
ใช่ โอ
ธรรม้ชาติ
ยสวยงาม
หวาน
นี่นี่ อันนี้ไม่ย้อนแสงเนี่ย
อืม
ภาพออกมาสวยโอ้ย
แซ่บแซ่บ
มากินพักคือลูกไส้หลาแท้เนาะ
รองเท้าพี่น้องครับ
เมื่อวานลูกชายหลานเราไปอ่างเยายางมาหา
เมื่อเห็นก็ได้แม่มาใส่
อุ้ยแม่ดีขึ้นแล้วนะ
อืม
อืมสะอ่อนอุ้ยเมื่อวานพา YouTube ไปหาแม่ตัวนะ
อืม
อืม
ให้ของขวัญร้านแล้ว
เออเพิ่นดีใจหลายเพิ่นเห็นแม่เพิ่นซืน
อืมคือกันกับพอออดหลอดคือกัน
เพิ่นไป อืม
หัวสวยๆนะ
ยังวะ
YouTube ไปจะหู้ไปจะหู้
จะเปลี่ยนไปเรื่อยแหละ
เทพบุตรเทพบุตรน้อยบอก
อืม
เทพบุตรหน่อย
เทพบุตรน้อย
ธิดาน้อยกับธิดาอุ้งอิงกันเนี่ย
มันหนึ่งเขาอยู่
อุ้งอิงกับธิดาน้อยอันนี้ก็ซุปตาน้อยเทพบุตรน้อย
อืม เทพ อ่า เทพบุตรน้อยเทวดาน้อย
มัก เทพบุตร
เทพบุตร
แล้วทำสั่งอะไรมาเนี่ย
กินได้บ่สะเรากินได้บ่
โอ้ไปเรา
เอามาจากต้นเนาะ
นั่น
สะเดาพะนะ
สะเดา
หอม เอาเนี่ย
แต่เรามันว่าผมก็ไม่เท่าลมผู้ชายรวง
อืม นั่นเอาแล้ว
ว่า อย่างนอกบาท
โอ้ย อารมณ์ดีขนาดเลยอืม
ป้าบ่ขมบ่ขมเหมือนป้า
ก็ยังว่า เอาตั้งแต่เราบ่เป็นหยังกันเราเว้าแบบนี้จนข่อยถามแม่เจ้าบ่เหนื่อยติ
บอกโอ้ยเราปกติเราก็มากพออยู่แล้วเนาะ
เออ
หายแล้วหายแล้วคุณกินป่นปากกา
แซ่บหลาย
อืม
คนปากกา
ป่นปากกา
ปากกาเลย
เมื่อนั้นเขามาขายปลาคอ
ต้นปากกา
มันเลยมีกากปากกาตัวหนึ่งเลยขอเรา
อืม
อ
เดี๋ยวไปถ้าป่นเห็นได้แม่
ืม โอ
อืม
ตัวเดีย้วก็แซ่บได้
เออเขารู้ใจเขารู้ใจ
อืม
ผักโอ้ยเพิ่นกินกิน
แซ่บเลยครับปากกาคล้ายๆ
ป่นปากก
ข้าวหลายๆแม่
กัน
เอ้ยนั่นบำรุง
า
ได้บักพริกเครื่องหน่วย
ทั้งนั้นเลย
บ่ได้เฮ็ดที่ลุงเฮ็ดบ่กับข้าวมื้อนี้
ไม่
แม่แตงไม่เสียวแตงคนเดิมเนาะจวดๆเนาะ
อย่าพูดแม่ เดี๋ยวแม่ว่าหนูอีกเด้
อะไรคนรู้ใจกันครับไม่เสียวหรือคนรู้ใจไม่เสียวแตงคนรู้ใจกัน
เปิดช่องแล้ว เปิดช่องโหว่อีกแล้ว
อีหนูมันเฮ็ดหยังเป็นมัน
บ่ได้เฮ็ดกับบ่แซ่บ
นั่น
สิ
ตัวได้เฮ็ดกับบ่แซ่บคือแม่
เออ
มันเฮ็ดหยังเป็นอีลุง
แตงเฮ็ด
อืม นั่น
นะ ขายของอันนี้เป็นขายของเก่งครับ
เอ้
ก็ด่ามันไปละ
ย อืม
คันบ่ฮักก็บ่ว่าบ่ด่าบ่หรอก
อืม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 
คันบ่ฮักก็ได้ย้อน
อืม
แม่นครับ
ฮักก็ละ
ก็ยังว่าอยู่ว่าแม่ด่าหนูก็ได้นะ
เอ้าแต่ก็แม่บ่ว่าบ่ฮักก็แสดงว่าอยู่
ไม่ไม่ได้ยินเสียงด่ามา
เออ
หลายวันแล้วไงแม่เป็น
อืม
คันบ่บ่ฮักบ่ว่าเด้
นั่นแล้วไง
ให้มันอยู่คือเก่าให้มันไปตามหน้าที่มันคือเก่าหั่นล่ะ
อืม
อืม
อืมยามไปก็ไปยามมาก็มา
แต่ล่ะสิได้เบิ่งรถตำแตงว่ามักตำแตงก็บ่เห็นสิตำแตงเลย
อืม
กินอยู่
กิน กินผักอยู่
ไปไปกินข้าวสู้ก็เอิ้นป้าน้อยมากินข้าวนำกัน
ครับอ้วนหนาวครับจะมาลุกครับ
อืม
นอนกด
อืม
มันหนาวเลยมันมีงานมีงานหนาวนอนกดแบบ
อืม
อันนี้ก็หากันลุกขึ้นกัน
แม่กินข้าวได้นะเนี่ย
บางทีโอ้
หน้าตาสดใส
ครับกินเขากันพี่น้องครับคุณ
ลูกชายเพิ่นไปอ้างอยู่
ส้มตำปิ้งไก่ลาบหมูแบบว่าโอ
โอ้ยแม่เราดีขึ้นหลายแล้วนะ
อืม
้จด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 ื
อ ม
เอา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 
โอ้ยเบิ่งเนี่ยเอาเอาอีกคำโอ้ยเบิ่งเนี่ย
ครับผมครับผม
กินบ่ผิดกับลูกชายหล่ะ
อืม
ลูกชายหล่ะก็กินจังซี่
แซ่บ
<laughs>
คันกินอาหารธรรมชาติมันกินได้หลาย
อื ม
อืม
บ่เคยกินพวกภัตตาคารก็ไปกินกัน
อันนี้คือว่าเป็นอาหารที่อยากกินเลยพี่น้องครับยังก็สั่งกินเลย
แม่น
เดี๋ยวหายแล้วสิพาไป
ครับ
ไปกินเอ็มเซ่
MK
ไปกับคนในแม่กับพวกกินมาไหนแล้วเนาะไม่แต่ให้
แม่น
บ่
คนอื่นกินไม่แต่ผู้อื่นกิน
พาไปเลี้ยง
พาไปเลี้ยง
เออพาไปเรื่อง
พาลูกพาหลานไปกิน
ซื่อๆ อืม
อืม
ก็ยังว่าแม่หายไวๆจะได้ไปกิน MK ไม่มี
อืม หายไปหายไปหายไป
ไม่มีใครเลี้ยง MK นะ
เอาโอเคครับสำหรับบรรยากาศความไหวไม่มีกับฝากที่ตามเข้ามาสวัสดีครับกับความเคลื่อนไหวของเอ่อคุณแม่สุภาพครัวลำเพลินสายจวดเนาะอาการเพิ่งจะดีขึ้นแล้วครับที่
โอ้ คนแซ่บอีหลีคนปากกา
อืม
เขาจะน้ำแซ่บนะครับพี่น้องครับเจอกันที่หน้าเด้อบ๊ายบายสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ตรวจจาดฟาดบึ้ม
ครับ
พูดทั่วพะนะ
อืม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกัน
พูดทั่วโม่แต่งจวดจาดฟาดบึ้มเมื่อแล้ว
อืม
เมื่อไหร่
กดไลค์กดแชร์กด
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
นั่น
ติดตามกด Subscribe ใบ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่
นั่นบ่ลืมเลยหวะ
มะกรูด พร้อมทั้งหมักกะลงเช่าครัวลำเพลิน
เมื่อไหร่
หุ่น
เอาครับผมครับผมเดี๋ยวจะไปอาบน้ำไปอาบก่อน
โอ๊ยบ๊ายบ
ไปแล้ว
นะครับเดี๋ยวมันฝน
าย
จ้า
ตกครับ
ไปแล้วจ้า โอ้ย ดูนี่
ครับ
กับข้าวนี่นี่นี่โอ้ย ของแกชอบของมัก นี่ป่น
ปนแซ่บปนปากกาแซ่บ
ป่นแซ่บ
ได้ยังก็จะลงคลิปให้หมดยัง
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
แซ่บอร่อย
นี่ นี่ตำแตงคุณแม่ โอ
อืมตำแตง้ก็แซ่บโอ้
ย อ้ายคุณแม่สดใสใช่อืม
อาบน้ำแต่เช้าแต่ไม่อยากเชื่อขนาดลูกตูยังไม่ได้อาบน้ำเลย
อาบน้ำแต่เช้าเลย
อ
โอื้
ม จังว่า
สบาย
เก่ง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 ว่ะ
อืม
แต่งหน้าทาแป้ง
โอ้บ่หนาวซ้ำ
โอ้ย
อืม
ถ้าบ่อาบแห้งแห้งหนาวอยู่
โอ
ยังว่าอ้ยู่
ยข้อยยังย้านหนาวอยู่
อาบหน่อยยังนอนน่ะผมผ่าเลยไปหน่อยยังลุกอยู่
บ่อาบแห้งหนาว เราอาบน้ำทุกมื้อสบาย
โอ้ย